สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิภาศรีวงศา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนิดาคำแจ่ม
สวัสดีครับผมนาย Natdanai Chaisongmueng ครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การวิเคราะห์ค่าความเข้มแสงและขนาดของจุดดับบนดวงอาทิตย์
การวิเคราะห์ค่าความเข้มแสงและขนาด บนดวง
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงาน ดวงอาทิตย์ ถือเป็นพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลก อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจไม่ได้สังเกตคือ จุดดับบนดวงอาทิตย์ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำ จุดเล็กๆ เหล่านี้มีผลต่อความเข้มแสงของดวงอาทิตย์และกิจกรรมทางสุริยะ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพลังงานจากดวงอาทิตย์ ที่โลกได้รับ ทำให้สภาพอากาศบนโลกมีการเปลี่ยนแปลง โครงงานนี้จึงมีความสำคัญเนื่องจากช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนี้มี สอง ข้อค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาค่าความเข้มแสงของจุดดับบนดวงอาทิตย์จากภาพที่ถ่ายด้วยตนเอง สอง เพื่อศึกษาขนาดของจุดดับบนดวงอาทิตย์โดยเน้นจุดดับที่มีขนาดใหญ่ เพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างค่าความเข้มแสงกับค่า ยู วี Index และขนาดของจุดดับที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
วิธีการศึกษานะครับ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับทำการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็การการเก็บข้อมูลดวงอาทิตย์ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงานครับ หนึ่ง กล้อง Dobsonian ขนาด สิบ นิ้วครับ แล้วก็กล้อง Canon ครับ สองร้อย ดี
หนึ่งจุดสาม นะคะ โดยอ้างอิงตำแหน่งจุดดับจากเว็บไซต์ space weather light dot com ค่ะ สองจุดสอง ดวงอาทิตย์ สองจุดสองหนึ่ง ทำการวัดขนาดของดวงอาทิตย์จากภาพถ่ายโดยใช้โปรแกรม Photoshop ค่ะ
สองจุดสองจุดสอง นะครับ การคำนวณหาขนาดของดวงอาทิตย์ในแต่ละวันและเวลาที่กำหนดนะครับ จากสูตรความกว้างบวกความสูงและหารด้วยสองครับ สองจุดสองจุดสาม นะครับ การคำนวณหาจุดดับบนดวงอาทิตย์นะครับ โดยการใช้โปรแกรม Photoshop ครับ แล้วก็ทำการคำนวณจากสูตรนะครับ พายส่วนสี่คูณความกว้างและก็คูณด้วยความสูงครับ สองจุดสอง นะครับ การวิเคราะห์ค่าความเข้มแสงนะครับ โดยการใช้โปรแกรม Astrometry ครับ การรวมค่าความเข้มแสงจากภาพนะครับ ทุกๆพิกเซลในบริเวณของจุดดับบนดวงอาทิตย์จุดใหญ่ครับ เพื่อหาความเข้มแสงรวมของวัตถุในภาพครับ สาม นะครับ เราทำการเปรียบเทียบค่าดัชนี ยู วี Index ครับ ประจำวันจากแหล่งอ้างอิงภายนอก โดยมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Weather Online ครับ
สำหรับผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาข้อมูลการถ่ายภาพดวงอาทิตย์วันที่ ห้า มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ทำการคำนวณหาขนาดของจุดดับบนดวงอาทิตย์ คำนวณค่าแสง ความเข้มแสง และค่าแสงสูงสุด บริเวณจุดดับดวงอาทิตย์ และค่า ยู วี Index บริเวณจังหวัดหนองบัวลำภู ประเทศไทย ได้ผลการศึกษาดังนี้ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ และนี่คือกราฟค่ะ เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของจุดดับบนดวงอาทิตย์ กับความเข้มแสงค่ะ สรุปผลการศึกษา การวิเคราะห์ค่าความเข้มแสงและขนาดของจุดดับบนดวงอาทิตย์ ระหว่างวันที่ ห้า มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายจริง พบว่าโดยขนาดจุดดับบนดวงอาทิตย์มีแนวโน้มแบบแปรผกผันกับค่าความเข้มแสงรวม โดยในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดดับมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีขนาดใหญ่สูงสุด และมีค่าความเข้มแสงน้อยที่สุด ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีขนาดเล็กลง ความเข้มแสงเพิ่มขึ้น
กล่าวคือ เมื่อจุดดับมีขนาดใหญ่ขึ้น ความเข้มแสงจะลดลงตามลำดับ แนวโน้มนี้ยืนยันว่าจุดดับบนดวงอาทิตย์มีอิทธิพลต่อความเข้มของแสงที่สังเกตได้จากพื้นโลก และสามารถใช้เป็นดัชนีในการติดตามกิจกรรมของดวงอาทิตย์ในเชิงดาราศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ